สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูเสื้อ Liquid Blue อีกตัวนึงนะครับ เป็นลาย 12 ราศีแบบนี้นะ 12 ราศี เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เป็นไซส์ XL นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ XL อกประมาณ 20 23 23.5 นะครับ แต่ตัวนี้ยาวหน่อยยาวประมาณ 33 นะ 32 33 ป้าย Made in USA นะ Liquid Blue 3แถวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู detail ก่อนนะ เป็นลายอีกลายหนึ่งของ Liquid Blue ที่แบบว่าสกรีนแบบสุดแขนแล้วสุดชายเสื้อทั้งคอเสื้อนะครับ เต็มๆเลยนะ หาแบบว่า ละเอียดคมๆอันนี้ลายอื่นไม่ค่อยมีนะ ลายส่วนตัวที่ผมชอบอีกลายหนึ่งเลยนะลายเนี้ยชอบสีม่วงนะผมชอบส่วนตัวชอบสีม่วงเดี๋ยวดูสุดแขนแบบนี้นะครับ เนี่ย detail ดีมากเลยรายละเอียดเยอะ ขึ้นหนึ่งคอนะครับสกรีนขึ้นหนึ่งคอเลย เป็นปี 1993 นะครับ ตัวนี้นะเป็นลายนี้เป็นปี 1993 นะเดี๋ยวผมไม่ดูต่อปี นี่ ปี 1993 นะครับผม detail รายละเอียดดีมาก เป็นตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวนะครับ ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวยังไม่ดูกัน นี่ ตะเข็บเดี่ยวแขนนะ เดี่ยวแขน ไม่มีขารูด้วยนะตัวนี้นะ สภาพยังถือว่าดีมาก คอเดี่ยว คอเย็บเดี่ยว ตรงนี้คือบุ้งคอนะครับ เย็บเดี่ยว บุ้งคอ แล้วก็บ่าเดี่ยว บ่าเดี่ยว ให้ดูก่อน เนี่ย ตรงนี้คือบ่านะครับ เย็บ บ่าเดี่ยว ชายเสื้อเดี่ยวเหมือนกันนะ ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัว ผ้าตัวนี้แบบว่าหนาหนาหนาเลยนะ หนานุ่ม ตัวนี้ถือว่าผ้าหนานุ่มเลยนะ เนี่ยชายเดี่ยว ผ้าหนานุ่มเลย และสภาพยังสวยอยู่นะ ไม่ค่อยเจอสภาพแบบนี้เลยนะครับนะ ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาปล่อยเท่าไหร่ เนี่ย detail เต็มๆเลยนะหน้าหลังนะ เนี่ยขึ้นถึงสุดคอด้านหลังเลยนะครับ สภาพโดยรวมยังสวยนะ สวยมาก ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันไหนมีเสื้ออะไรมาใหม่นะ ผมจะมา รีวิวให้ดูใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ